มาสเตอร์ลูกเกด
มามีครับ
ทั้งหมดนี้ก็คือ item ที่คุณจะต้องเลือกค่ะ
มาสเตอร์ลูกเกดเลือก item เลยค่ะ
item ที่หนึ่งนะคะ ทีมลูกเกดค่ะ
ทีมลูกเกดนะคะ item ที่สอง
ทีมมาสเตอร์ลิเดียค่ะ
ทีมมาสเตอร์ลิเดียได้ item ที่สองนะครับ
item ที่สามมาสเตอร์นิกกี้ค่ะ
ขอบพระคุณครับมามีมามีขอบคุณมามีนะครับ
มาสเตอร์นิสา item ที่สี่ เลือกเสร็จแล้วเปลี่ยนได้เลยค่ะพินิจพิเคราะห์แล้วอยากจะเปลี่ยนไหม
ขอเปลี่ยนทีมของมาสเตอร์นิสา แล้วกับทีมมาสเตอร์ลิเดียค่ะ
อ๋อ
I love you
ขอสเกลแพนด้าให้อะไรก็ไม่รู้
โอ้อันนี้แย่มากแล้ว ลูกค้าครับได้ยินไหมครับลาบูบูแต่เขาบอกว่าได้อะไรก็ไม่รู้ไม่ให้เกียรติลาบูบูเลยอ่ะ
ไอ้นิกกี้จะเอายังไง
ไม่ใช่ก็ลูกค้านั่งอยู่อ่ะเอาถ้าเป็นก็เอานะลาบูบูอ่ะ
เอามาละโอเคเดี๋ยวเอาให้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาว่าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ได้
ไม่เอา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 
มาสเตอร์ลิเดียยกมือค่ะคุณแม่
ทะเลาะอะไรกันนักหนาถ้าเก่งจริงเอาอะไรก็ได้
เฮ้ย ปรบมือ